ทีม Ant King ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอผลงานการออกแบบงานกาชาดออนไลน์ในจินตนาการ และในครั้งนี้เป็นการจำลองงานกาชาด โดยมีธีมงานมาจากสวนลุมพินีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงนี้จะเป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่หก จุดนี้จะเป็นจุดรับบริจาค กดคลิกที่ Donate และสามารถใส่จำนวนเงินเข้าไปได้เลย และเลือกช่องทางการจ่ายเงิน โซนนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า
เกมสอยดาว เมื่อดึงดาวออกจะได้ของ ของบางชิ้นสามารถนำไปสุ่มต่อได้ ส่วนถัดไปคือตู้สุ่มกาชา เมื่อนำเงินที่เรียกว่าดอลลาร์ใส่ลงไป จะสุ่มของได้เช่นกัน
โซนนี้เป็นโซนร้านขายอาหาร และนี่คือลุมพินีสถาน ตรงนี้จะเป็นร้านค้าทั่วไป
ในเต็นท์นี้คือเครื่องเล่นตักไข่ เมื่อนำเงินใส่ลงไป ไข่จะหล่นลงมาเพื่อให้เก็บ เมื่อเก็บแล้วต้องนำไข่ไปแลกของ
โซนนี้เป็นโซนร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แสดงดนตรี และตรงนี้เป็นเวทีการแสดง จุดนี้นะคะ ก็คือตลาดนัด ที่จะมีของขายเยอะแยะมากมาย ถัดมาก็คือที่ให้อาหารสัตว์ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะคะ
นี่คือตู้กาชาที่จะกระจายอยู่ตามแมป นี่คือมินิเกมยิงเป้าเพื่อประลองความแม่น จำเป็นต้องใส่เงินต่อการเล่นทุกครั้ง ยิงหนึ่งครั้งได้ของหนึ่งชิ้น
ตรงนี้คือเวทีออกฉลาก น้ำพุกลางสวน ร้านขายอาหารและร้านไอติม ทีม Ant King ขอบคุณค่ะ